สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วนะคะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิงควายสายพัฒนาเด้อค่ะ พิกัดก็อยู่บ้านโคกเจริญ
ครับ
ตำบลเมืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลเด้อค่ะ เจ้าของเพิ่นเป็นเภสัชกรนะคะ แต่ว่าเพิ่นหันมาเลี้ยงควายงามค่ะกำลังพัฒนา เดี๋ยวก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับเจ้าของคอกควายเพิ่นก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แนะนำเจ้าของนะคะ
ครับสวัสดีครับเภสัชอดุลครับ อดุลบางศรี เปิดร้านต้องเข้าไปครับ เปิดร้านยาอยู่ติดตลาดเดชนะครับ
เรียนจบด้านนี้มาโดยตรงเลย
แม่นครับ เรียนจบเภสัชจากม.อุบลครับ
แล้วก็มาเปิดร้านขายยา
ก็รับราชการก่อนครับ
ตอนแรกเฮ็ดงานอยู่ไสคะเนี่ย
อยู่โรงบาลครับ
โรงพยาบาลเดช
อ่า โรงบาลเดช ตอนแรกอยู่ศรีสะเกษก็ย้ายมาโรงบาลเดช
ตอนนี้ยังเฮ็ดอยู่หันบ่คะ
ลาออกแล้วครับ เฮ็ดงานราชการได้เจ็ดปีก็ลาออก
กามาเปิดร้านขายยาแทน
แม่นครับ เปิดร้านขายยาปลูกยางปลูกหยังนี่แหละครับ
เปิดร้านขายยามาได้จักปีแล้วคะเนี่ย
สิบ สิบกว่าปีแล้วครับ
สิบกว่าปี
ครับ
บัดนี้คิดจั่งใดคือหันมาทำทางด้านการเกษตรคะเนี่ย
เกษตรนี่เฮ็ดตั้งแต่ตอน ตอนนานแล้วครับ ตอน ตอนรับราชการก็เริ่มปลูกต้นไม้ไว้แล้วครับ เพราะว่า มัน มันม่วนดี อยู่โรงบาลมันก็เมื่อยครับ
ก่อนที่จะมาหันมาเลี้ยงควายงามนี่ค่ะ เลี้ยงสัตว์อย่างอื่นมาก่อนบ่คะ
เลี้ยงม้า กระต่าย วัว เลี้ยงเบิดทุกอย่างแหล้วครับ บ่ทันเลี้ยงแต่ช้าง
ตอนนี้ก็มีอยู่
มี มีครับ
ม้าก็ยังมีบ่คะ
ม้าก็ยังมี ม้าเหลือตัวเดียวครับ เหลือตัวน้อยน้อยของพี่เขย
กระต่ายก็ยังมี
กระต่ายมันตกใจง่ายครับ เลี้ยงหมามันก็ตายก็เลยบ่ได้เลี้ยงครับ
มีแพะมีแกะบ่คะ
มี มีครับ
ตอนนี้ก็มีบ่คะ
แม่นครับ มี มีเป็นพ่อพันธุ์ครับ เพิ่นไปซื้อกับอาจารย์มาตัวละสองหมื่น หย่านม
บัดนี้คิดจั่งใดคือได้หันมาเลี้ยงควายสวยงามคะเนี่ย
ก่อนหน้านี้เลี้ยงงัวครับ บัดทีนี้งัวมันซาวกว่าตัวเนาะ มันก็แล่นไปแล่นมา แล่นไปแล่นมา มันวุ่นวาย พอดีงัวราคาขึ้นก็เลยปล่อยออกเบิดนะครับ สิบกว่าปีครับ
ตอนนี้บ่มีงัวจักโตแล้ว
ขายออกเบิดเลยครับ
แล้วก็มาซื้อควาย
แม่น ๆ
ไผแนะนำบ่คะนี่หรือว่าคิดเองเลยเลี้ยงควายนี่
ตอนแรกนั่นขายงัวออกเบิด เข้าร่ม <laughs> ขายงัวออกเบิด ไอ้ ว่าหญ้ามันรกนะครับ คือทางลุ่มนั้นจะเป็นที่ยี่สิบสามสิบไร่นะครับ ข้างล่างก็ต้องให้งัวเป็นตัวตัดหญ้าเล็มหญ้านะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของขี้คร้านตัดหญ้า
ค่ะ
ก็เลยว่าเฮ็ดจั่งใดจั่งสิมีงัวที่มันกินหญ้าเก่งเก่ง ตอนแรกก็ไปเอาชาโรเลย์มา แต่มันก็กินได้น้อยเดียวมันก็อิ่มคือกัน แม่มันก็เลยว่า
ค่ะ
โอ้ คือกินหญ้าคือควายแท้งัวตัวนี้เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ ก็เลยว่า เฮ้ย ควายมันกินหญ้าเก่งจั่งซี้นะครับ ก็เลยไปซื้อมา <laughs> ไปซื้อมา แรกแรกก็ตัวบ่ใหญ่เป็นควายบ้านบ้านเราก็ ก็ตัวละสามหมื่นกว่าแม่ลูกสองหมื่นกว่าบาทก็มีนะครับ
ค่ะ
ซื้อแล้วเภสัชวุฒิบ้านควายเผือกบุณฑริกนะครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นว่าไอ้ควายอิหยังคือคือการ์ตูนแท้เพิ่นว่า
มันตัวน้อย
มันตัวน้อย
<chuckles>
ผมก็เลยว่าคือการ์ตูนจั่งใดนี่ใหญ่ที่สุดใน ในเขตแถวนี้แล้วเดะผมว่า ผมก็เลยว่า เพิ่นก็เลยพาผมไปเบิ่งควายเพิ่นนะครับ ที่มันใหญ่แรงมันเป็นแบบแม่ละห้าแสนเนาะของเพิ่น เขาให้เพิ่นบ่ขาย มันใหญ่แรงมันเป็นลูกแก้วฟ้าตัวแบบแบบใหญ่ ผมก็เลยกลับมาก็เลยมาขายควายซุมเก่าออกครับ
ก็ไปซื้อตัวใหม่มา
ก็ไปซื้อตัวใหม่มาก็ใหญ่กว่าเก่า ใหญ่แรงนะครับ ก็คิดว่าใหญ่แรงเพราะมันใหญ่กว่าเก่า
ตัวละเท่าใดคะตอนนั้น
ก็บ่แพงครับ มันก็บ่ถึงแสนคือเก่า ก็คือหลักสี่หมื่น
ค่ะ
สี่หมื่นห้าหมื่น ก็ไปแล้วก็ ของควาย ไอ้เภสัชวุฒิเพิ่นสูงประมาณร้อยสี่สิบห้าเนาะ ตัว ตัวสูงสุด ก็คิดว่าได้ตัวใหญ่แล้วล่ะว่าซั้นนะครับ
ค่ะ
บาดนี้เพิ่นก็พากันไปเบิ่งควายไอ้นิดนาโพกับควายเซียนหนิงอีก ไปพ้อแม่เก่ง
แฮ่งใหญ่คัก
ไปพ้อแม่เก่งกับเพชรผาแต้มบัดทีนี้ กลับมาฮอดมาขายควาย <laughs> ขายควายซุมเก่าอีกนะครับ ก็ขายควายซุมเก่าบัดทีว่าสิไปซื้อซุมมันใหญ่ใหญ่เลยก็ ก็ควายก็ราคาขึ้นแล้วบัดทีนี้
ค่ะ
คือ คือมัน มันบ่ราคาส่ำเก่า มันกลายเป็นราคาแพงแรงก็เลย ซื้อแล้วก็เลยได้ ได้เลือกเอาสายพัฒนาคือเก่าก็ได้แม่ร้อยสามสิบกว่า แต่ว่าเลือกที่ ที่อ่างแทน
ค่ะ
อ่างกับหลังตรง เพราะว่าเห็น เห็นควายแม่บักหยกจูเนียร์ แม่เก้าจูเนียร์นะครับเนาะ
ค่ะ
พี่ก็ไปถ่ายอยู่ มัน มันก็บ่ได้ใหญ่แรง ก็เลยเลือก
แต่ว่ามันให้ลูกงาม
แม่นก็เลยเลือกแม่ที่ลักษณะคล้ายคล้ายกันกับซุมนั้นแทนครับ เพราะว่าเงินบ่ถึง เพราะว่าควายขึ้นไปแล้วถ้าจะเอาแบบนั้นอีกก็หลายแสนนะครับเนาะ
ค่ะ ตอนนี้ในคอกมีจักโตคะนี่
มีห้าครับ ขายซุมควายพื้นบ้านออกเบิดก็เป็น ก็เป็นเลือกสาย อย่างตัวแม่นี่ก็จะเลือกไอ้ที่มันติดมูร่าห์มา เหลือเสี้ยวเสี้ยวมัน แต่ว่านมมันจะใหญ่แรงนะครับ
ห้าตัวนี่ตัวแม่เบิดเลยบ่คะ
ตัวแม่สี่ ตัวผู้ตัวหนึ่งครับ
ตัวผู้ตัวหนึ่ง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะคะ
ครับ ครับผม
ตัวแรกนี่ค่ะงามๆนี่เพิ่นอายุเท่าใดนี่ค่ะ
แม่ใดครับ
หัน หันหน้ามานี่
อยู่ครับ
ค่ะ
สองปีครับ ฟันคู่แรกโลน บ่ทันขึ้นบ่ทันสุดครับ
สองปีแล้วเด้อค่ะ
สองปีหน่อยหน่อยครับ
สองปีน้อยๆเพิ่นเป็นลูกไผนะคะ
บ่แน่ใจคือกัน ผมเห็นมันคล้ายคล้ายสายของเพชรอุดร ผมก็เลยเก็บมานะครับ
ซื้อมาแต่ไสค่ะตัวนั้น
ตัวนั้นซื้อมาแต่ตะการครับ
ซื้อมาแต่ตะการตอนซื้อมาซื้อมาเท่าใดนะคะ
ซื้อมาก็บ่แพงครับ บ่ถึงแสนดอกครับ
บ่ถึงแสน ตอนที่เอามาใหม่ๆเพิ่นอายุเท่าใดค่ะนะ
ก็ประมาณสี่เดือ สี่ สี่เดือนที่แล้วล่ะครับ
สี่เดือนที่แล้ว
ครับ
ตอนนี้มันสองปีเท่าใด
ถ้าฟันเต็มนี่เขาก็ว่าสามปีครับ แต่ฟันบ่ทันเต็มนะ
อ๋อแปลว่าเพิ่นสองปีกว่าแล้วตอนซื้อมา
แม่นแม่นแม่นครับ
แต่เบิ่งแม่นี่เด้อค่ะแม่นี่เขางามงามแม่นี่เคยให้ลูกมายังคะนี่
นั่นเด้ครับลูกมัน
ตอนซื้อมาซื้อแม่ลูกมาบ่ค่ะ
ก็เห็นลูกมันออกมาแล้วครับ ใหม่ใหม่ ออกใหม่ใหม่
แม่ลูก
แม่น แม่ลูกก็
แล้วก็เลยซื้อเป็นโคมมา
แม่นแม่นครับ ก็ส่ำมาอยู่นี่ เพราะว่ามัน มันมา มาใหญ่อยู่นี่เนาะครับ
จักเดือนนะคะลูกเพิ่น
หกเดือนแล้วครับแม่นี่
ลูกเพิ่นงามดีนะคะตัวใหญ่ขนาด
ครับ ก็ไปเข้าชมรมควายงามนำเพิ่นว่าหั้นน่ะ เพิ่นแนะนำวิธีเลี้ยงควายน้อย
เพิ่นแนะนำว่าจั่งใดนะคะ
เพิ่นให้มันกินหัวอาหารนำนะครับ
ของอีหยังคะนี่หัวอาหาร
เบทาโกร ศูนย์ศูนย์สี่อะครับ ศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ห้า
เบทาโกศูนย์
จั่งซี้
ศูนย์ศูนย์ยี่ศูนย์ศูนย์ห้า
แต่ว่าศูนย์ศูนย์ห้ามันบ่กินก็เลยให้กินแต่ศูนย์ศูนย์สี่
ให้อันมื้อละจักเทื่อค่ะนี่
ของหมู่เพิ่น เพิ่นให้กินตลอดเวลา แต่ตัวนี้เดือนที่แล้วลอง ลองอัดเบิ่งก็คือให้เช้าแลงครับฝึกแล้วอยู่
เทื่อละจักโล
มื้อละโลครึ่งครับ
มื้อละโลครึ่งเช้าแลงแบ่งกันออก
ครับ แม่นครับ แม่น เพิ่นขึ้นเจ็ดเซนเดือนเดียวก็เลย โอ้
หมายถึงความสูงบ่
แม่นครับ
พอกินหัวอาหารแล้วความสูงขึ้นเจ็ดเซน
แม่นครับ แม่น
โอ้ขึ้นเร็วนะ
ขึ้นเร็วแรงครับ
แปลว่าหัวอาหารนี่เฮ็ดให้ควายสูงขึ้นแม่นบ่คะเนี่ย
แม่นครับ แต่ว่าเดือนที่แล้วมันมีหญ้าลูซี่นำ ตัด ตัดให้เพิ่นกินยามแลงนำ
อืม
มันก็เลยขึ้นเร็วครับ เดือน เดือนตอนห้าเดือนนั้นสูงร้อยสิบสี่ พอครบหกเดือนสูงร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับ
โอ้สูงเร็วแฮง
แม่นครับ ตอนนี้ร้อยซาวสองแล้วครับ
อัตลักษณ์ได้เลยค่ะนั่นตาแต้มแก้มจ้ำข้อสองอ่อง
แม่นครับ แม่น
แม่เพิ่นท้องใหม่ยังค่ะนั่น
ท้องเก้าเจริญครับ
ผสมเก่าเจริญแล้ว
ผ่านสองรอบครับ
ผ่านไปสองรอบแล้วเด้อค่ะหมอใดเข้ามาผสมให้นี่คะ
หมอปุ้ย
หมอปุ้ย
ไอ้เครื่องในนะครับ ที่เพิ่นมีควาย
อ๋อ
ตัวใหญ่หลายตัวนะ
ค่าผสมเพิ่นคิดเท่าใดคะนั่น
ปกติเพิ่นว่าสามพัน แต่ว่าเพิ่นขี่รถมาไกลเพิ่นเอาเป็นสามพันห้าครับ
แม่นี่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะแม่นี่
แม่นี่บ่ทันได้ให้ลูกครับ เพิ่งเอามา
ตอนนี้เพิ่นท้องยังค่ะ
น่าจะท้องครับ
ท้องจักเดือนแล้วค่ะ
บ่แน่ใจ ตัวนี้ ตัวนี้ผมไปเดินเล่นตลาดนัด ผมไปเห็นควายแม่นี่มันเจ็บตา มันเจ็บตา เพิ่นก็พากันขายบ่แพงนะครับ <chuckles> แม่นี่ แม่นี่สี่หมื่นแปดเดะนี่
โอ้
ครับ
ราคาโอเคเลยนะคะ
ครับ แม่นี่สี่หมื่นแปด เพิ่น มันเจ็บตาผมเลยเอามารักษาเอา เจ็บตาข้างหนึ่ง
ตอนนี้ก็หายแล้ว
ครับ ตาข้างนี้ นี่ครับ หายแต่ว่าก็เป็น เป็น เขาเอิ้นตาแหวนเนาะ
ค่ะ
ผ่าตรงกลาง แต่ว่าตอน ตอนเพิ่นเป็นน่ะเพิ่นเป็นฝ้าขาวเบิดตานะครับ ก็ต่อเอา เขาร้องห้าหมื่นห้า ก็เบิ่งว่ามันน่าจะท้องมั้งควายตัวนี้ กับมันยาวหลังตรง
หลังมันงามนะคะ
ครับ หลังจะตรงท้ายก็เป็นบักนาวตา
แต่ว่าเบิ่งเต้านมมันคือจั่งมันท้องอยู่ค่ะ
แม่นครับ นมน้ำนมน้ำนมเริ่มมาแล้วครับ
มันตึงๆ เขางามขนาดค่ะ
ใช่
ประมาณนี้น่าจะเคยให้ลูกมาจักสามตัวได้มั้งเนาะค่ะ
น่าจะครับ
ทรงแบบนี้
คันบ่สามตัวก็สองตัว
แม่นค่ะ
นี่ล่ะครับ ประมาณนี้ หาง หางก็ขาด ปลายหาง นี่ครับ แต่ต่อเอาครับ จริงๆเราเลี้ยงเอาลูก เราบ่ได้ เราบ่ได้เลี้ยงเอาหางมันเนาะ
แม่นเลยค่ะ
มันก็พอซื้อก็ซื้อมา แม่เป็นคนสั่งเกรงใจเขาเขาสั่งใน Shopee โลดครับ
น่ารักแฮงค่ะตัวนี้ หกเดือน หูเล็บงามขนาดค่ะ
Shopee Shopee
สูงร้อยยี่สิบเจ็ดค่ะ
ลางเทื่อ Lazada ก็ถูกกว่าลางเทื่อก็ Shopee ถูกกว่า ร้าน Yurin Shop ครับ
กกหางใหญ่หางยาวอยู่เด้อค่ะ หางก็งาม แข้งขาดี
ตัวนี้เพิ่นให้แปดหมื่น ไอ้น้องอยู่อุดรผมบ่ทันได้ปล่อย ว่าจะเอาเก้าหมื่นก็เลย เพิ่นก็เลยว่าขอเบิ่งอีกก่อน เพิ่น เพิ่นสิ
ตอนนี้มีคนให้ราคาแล้วค่ะแปดหมื่น
แม่นครับ ตอนสี่เดือนพ่อใหญ่บันอยู่ใกล้ใกล้กันนี่เพิ่นให้หกหมื่นครับ ตอนมันได้สี่เดือนครับ
ถ้าอยากได้เก้าหมื่น
บ่หั้นนี่เพิ่นว่าขอแปดหมื่นผม ผมเลยว่าเก้า เก้าหมื่นก็เลยขอเบิ่งอีก
เพิ่นก็เลยขอคิดดูก่อน
แม่นน้องอยู่จังหวัดอุดรก็เพิ่นเป็นคนให้ จักเพิ่นสิเอาอีหลีหรือบ่ได้เอาดอกครับ แต่ว่ามันก็ใหญ่ มันก็สิเพียงแม่มันล่ะ
เนาะค่ะ ตัวใหญ่ขนาดตัวผู้นี่ล่ะค่ะ อายุเท่าใดล่ะคะเนี่ย
ตัวผู้สองปีครับ มันเกิดสามสิบตุลาครับ
สองปี สามสิบตุลาสูงเท่าใดนี่ค่ะ
หกหนึ่ง
สูงสูง
ร้อยสี่สิบบวกแล้วครับ น่าจะ
ร้อยสี่สิบบวก เพิ่นเป็นลูกไผนี่ค่ะตัวนี้
ลูกหยกจูเนียร์ครับ
ลูกยกจูเนียร์เด้อค่ะ
น่าจะเท่าใด ร้อยสี่สิบสามแล้วมั้งครับ
ร้อยสี่สิบสามสองปีเหรอ
แม่นครับ
โอ
เพิ่นว่า
้
บักหยกจูเนียร์ตอนอยู่กับไอ้ ไอ้หมานเนาะ ไอ้หมานนาโพ เพิ่นว่า
ค่ะ
ตอนมันสองปีก็บ่ทันใหญ่ มันมาใหญ่ตอนท้ายท้ายเพิ่นว่าครับ
แต่เว้าถึงตัวนี้ใหญ่อีหลีนะ
เจ้าของควาย ครับ
สูงแข้งขาก็ใหญ่ค่ะเล็บงามขนาด
ครับ
เขางามเนาะ
ครับ เป็นควายฝาแฝดเดะนี่
ตัวหนึ่งอยู่ไสค่ะ
ตัวหนึ่งอยู่กับไอ้หมานเจ้าของหยกจูเนียร์เก่านั่นล่ะครับ ไอ้เซียนหมานรู้จักบ่ครับ
ตัวที่ตัวผู้ตัวนั้นน่ะบ่
แม่นแม่น
อ๋อเคยเห็นแล้ว
ตัวผู้เพิ่นตั้งชื่อว่ามังกรหยกนะครับเป็นฝาแฝดกันมันออกมาคู่กัน
แม่น คล้ายๆกันอยู่ค่ะ
ครับ
มันเป็นฝาแฝดคลอดมาพร้อมกัน
แม่น
เพิ่นก็แยกตัวนี้มานี่
แม่เพิ่นเป็นลูกปานสุรินทร์สูงร้อยห้าสิบสาม ได้ลูกแฝด ไคตั่วมันรอดทั้งสองตัวอยู่ แฝดผู้ ตัวผู้ตัวนี้ผมก็เอา ตัวผู้ตัวหนึ่งก็อยู่กับไอ้หมานครับเดี๋ยวนี้ ของ ของเซียนหมานเพิ่นเปิดอยู่นะครับ เพิ่น เพิ่นฮ้องแสนแปดตัวนั้น
อืมค่ะ แต่ว่าตัวนี้บ่ได้เปิด
ตัว ตัวนี้เพิ่นเปิดก็ราคาเดียวกันนั่นแหละครับ <chuckles> เพิ่นพาขายก็สิขาย คันเพิ่นบ่ทันขายก็บ่ทันได้ขายนะครับ ของเพิ่นขนทอง ของผมขนเงิน น้อยมันชื่อบักทอง ตัวนี้ชื่อเงิน
อ๋อ ตัวนี้ขนสีเงิน ตัวนั้นขนสีทอง
แม่น แม่นครับ แม่น
เคยเห็นอยู่ค่ะตัวนั้น
ครับ
มันก็ทรงเดียวกันเนาะเพราะมันเป็นตัวแฝด
แม่นครับ จะต่างกันตรงขวัญ ตัวนี้จะมีแปดขวัญ ตัวนั้นมันจะมีขวัญคู่หน้า ตัวนี้ขวัญหลังกว่า
ตัวนี้มีขวัญหม้องใดแน่ค่ะนี่หม้องทรวง
มีขวัญ ครับ ขวัญท้าย ขวัญหน้า เป็นขวัญหาบเงินหาบทองนะครับ แล้วขวัญทัดมาลาที่อยู่ข้างกกหูนะครับ ที่อยู่ตรงระหว่าง นี่ครับ นี่ขวัญคู่หนึ่ง นี่คู่หนึ่ง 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 แต่ตัว
แปดขวัญพอดี
แม่น แต่ตัวผู้เพิ่นจะมีแต่ตรงนี้ กับคู่เพิ่นจะเป็นสามอ่องเดะครับ ตัวนี้มีสองอ่อง <chuckles>
หมายถึงแฝดนั่นมีสามอ่อง
ต่างกันอยู่ แม่น ๆ
แฝดนี่มีสมีสองอ่องเด้อค่ะ
แม่นครับแม่น
แข้งขาใหญ่ขนาดค่ะ ต้องล่ามบ่ค่ะยามปล่อยไปจั่งซี้
เลี้ยงง่ายครับ มันรู้ ก็ผูกแม่ แม่จ่าฝูงนั่นไว้ตัวเดียว ผูกทางลุ่มนะครับ ทางลุ่มมันจะเป็นสวนยาง เพิ่นก็จะเล็มได้เบิดมื้อ เพราะว่ามันอยู่ในร่ม
ตัวนี้จ่าฝูงเพิ่นเด้อค่ะนี่
ครับ
คุ้มฝูง
คุมฝูง ลูกห้า <chuckles> ลูกตัวที่หกในท้องแล้ว อายุหลาย
ลูกตัวที่หกในท้อง
ครับ แม่นี่หางงามครับนี่
เนาะ
ลักษณะเด่นตอนไปเลือกมาว่าสิคิดว่าลูกเพิ่นจะใหญ่นี่ครับ นี่นม เบิ่งเต้านมเพิ่นนี่ครับ
หางก็งามอู้หางงามอีหลีค่ะ
ครับ นี่ครับ เต้านมเพิ่นพิเศษกว่าควายตัวอื่นอื่น
งามเนาะ
เต้านมใหญ่แรง
อุ้ย
อย่าลูกอย่า
สายโหดเด้นี่
ตัวนี้ติดมูร่ามาครับ
โอ้ มันเลยโหดนิดนึง
ครับ เพิ่นก็จะหงุดหงิดง่ายกว่าตัวอื่น
ขนดกพร้อม
แม่นแม่น แต่ว่ามีอัตลักษณ์ครบเบิดแล้วล่ะครับ อ่องข้าวอ่องหยังครบ แต่ว่ามันยังเหลือหัวนมดำอยู่
ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้แม่นบ่คะ
แม่นครับ แม่น
ส่วนตัวนั้นล่ะ
ตัวนั้นเอามาแต่ตะการครับ ตัวนั้นเอามาแต่ตลาดครับ
ตัวใดนะที่เพิ่นให้แปดหมื่น
ตัวน้อย ตัวน้อยแม่นครับ
ตัวนี้
ตัวนั้นตอน
ที่ว่า
ตอนผมโพสต์ขาย โพสต์ โพสต์โชว์ เพิ่น เพิ่นถามซื้อกัน ผมเปิดเก้าสิบห้านะครับตัว
ตัวมาแต่ตะการ
แม่น ตัวนี้ผมเบิ่งมันคือ มันคือควายยาย ยายหยังที่อยู่อันนั้นนะ ยายคมบ่หรือยายหยัง มันหน้าคล้ายคล้ายกัน เขาคล้ายคล้ายกัน ผมก็เลยเก็บมาตอนผมเบิ่งใน YouTube
ตัวนี้มันอายุเท่าใดเนี่ยค่ะ
สองปีกว่าครับ
สองปีกว่า
คู่แรกโลนกำลังขึ้นครับ
ฟันแท้คู่แรกโลนแล้วเด้อค่ะกำลังขึ้น
ครับ
อัตลักษณ์เพิ่นได้เบิดเลยค่ะ ตาแต้มแก้มจ้ำ
หัวใหญ่แรงครับ <chuckles>
หัวก็งาม
ครับ
เขาก็งามค่ะ งามอีหลีค่ะตัวนี้ รู้สึกว่าคือจะงามกว่าหมู่ในนี่เลยเด้อตัวนี้ สองปีกว่าล่ะค่ะ
ครับ ตัวนี้มันน่าจะ เพิ่นน่าจะพัฒนามาแล้วนะครับ ท้ายมันก็ได้แล้ว หลังก็ตรง อ่างก็มี
ประมาณว่าพามาเรียบร้อย
ครับ ผมคิดว่าเพิ่นน่าจะเฮ็ดมาระดับหนึ่ง เจ้าของเก่าเพิ่น
งามอีหลีค่ะตัวนี้
ครับ
เปิดราคาบ่ค่ะตัวนี้
ตอนนั้นเปิด เก้าสิบห้า ครับ <chuckles> แต่ว่าเพิ่นให้ผมวัดความสูง ผมก็เลยขี้คร้านวัด มัน ควายแม่นี่มีปัญหาคือวัดความสูงยากแรง มันจะอยู่ในช่วง ร้อยสามสิบห้าถึงร้อยสามสิบแปด ถ้าเราจับได้นี่มันก็คือสูง ถ้าปล่อยไปหาหมู่เพิ่นมันมีแต่ควายเฒ่าเนาะ เพิ่นก็จะ
คือก็จะเตี้ยตามเขา
เออ ก็จะหลอบลงบัดนี้
อาจจะร้อยสามสิบห้าขึ้นละค่ะเนี่ย
เพราะว่าเพิ่นเพิ่น เพิ่นย้านเขานะครับ
โอ้งามขนาดค่ะตัวนี้
แต่ว่าถ้าเต็มควายเกิน ร้อยสี่สิบ อยู่แล้วนะครับ คิดว่า
แม่นค่ะ ถ้ามีลูกถึงร้อยสี่สิบอยู่แล้ว
ครับ
เล็บก็งามค่ะ ขาก็ใหญ่ งามค่ะตัวนี้
แม่นี่ อัตลักษณ์ครบครับ
งามกว่าหมู่
ตาแต้มแก้มจ้ำมีครบเบิด
เพิ่นซื้อหยังค่ะตัวนี้
ไอ้ ชื่อหยังน้อ จำชื่อบ่ได้แล้ว อีเพชร เพราะว่าเพิ่น เพิ่นคล้ายเพชรอุดร เวลาเภสัชวุฒิมาเพิ่นก็สิเอิ้นอีเพชรอุดรเพิ่นว่า เพราะว่าตาเพิ่นนี่เป็นตาเขียดตะปาดแบบ
อ๋อ
แบบพ่อใหญ่อันนั้นว่าเนาะ แล้วก็ท้ายเท้ย เนื้อหนังนี่คือสายเพชรอุดรเบิดครับ
เนาะงามแฮงค่ะ
แม่นครับ หนาแรง หูเพิ่นก็อยากงอจักหน่อยหนึ่ง เพิ่นก็
ก็เลยคือเพชรอุดร
แม่นเพิ่นก็เลยเอิ้นอีเพชรอุดรเพิ่นว่าเภสัชวุฒิ มันก็เลี้ยงง่ายอยู่ครับ มันก็อยู่แค่จั่งซี้ล่ะ มันก็มีน้ำกิน มีหม้องนอน ยามนอนก็นอนสานั่น ยามกินน้ำเพิ่นก็กินสานั่น
ตกลงควายหาตัวนี่กะมีเปิดราคาอยู่แม่นบ่คะ
เปิดครับ ถ้าได้ราคาก็ขายได้เบิดนั่นแหละครับ
แต่ได้ราคาเพิ่นก็ขายเบิด
ครับขายได้เบิดซุตัว
เด้อค่ะ ถ้าแม่นไผสนใจอยากมาเบิ่งควายนำเพิ่น
ครับ
หรือว่ามาเบิ่งเกษตรผสมผสานกะสามารถโทรมาได้ที่เบอร์ใดคะ
ครับ ศูนย์แปดสาม ครับ
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสองหก
หนึ่งสองหก
ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองเภสัชอดุลนะคะ
ครับ แม่นครับมื้อนี้ขออนุญาต
ขอบ
ใส่เสื้อกาวน์นะครับ บ่เรียบร้อยเลย ออกมาจากร้านใหม่ใหม่
ค่ะขอบคุณ
พอดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ